มา พร้อมแล้วนะลูก สเปซ กับสเปซมาหาความสัมพันธ์ ตอนนี้ถ้านักเรียนไม่รู้จักว่าสเปซคืออะไรเราจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าสเปซก่อน สเปซเนี่ยหมายถึงพื้นที่ว่างที่วัตถุครอบครอง อ้าวยกตัวอย่างเช่น สเปซของลัง นักเรียนเห็นภาพลังไหมคะ มีภาพลังกระดาษอยู่ข้างๆเรา ในหน้าหนังสือนี้นะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นะลูกที่คุณครูใช้อยู่ อ้าวไปดูสเปซของลังก็คือพื้นที่ที่ ลังเนี่ยครอบครองอยู่ก็คือพื้นที่ว่างในลังนี่เอง ก็คือพื้นที่ของสเปซของลัง ก็คือสเปซของลังกระดาษเห็นไหมคะ ก็จะมีพื้นที่เท่ากับขนาดของลังกระดาษ อ้าวต่อไป สเปซของกล่องนม ไปดูสเปซของกล่องนมก็คือพื้นที่ที่ทำไมลูกกล่องนมครอบครองอยู่ ก็มีขนาดพื้นที่เท่ากับกล่องนม ทีนี้นักเรียนมาดูว่าเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่าง กล่องนมกับ
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
ลังกระดาษหน้าที่ 22 ลูก มาดูว่าเราจะหาความสัมพันธ์ของกล่องนมกับลังกระดาษได้อย่างไร ถ้าเราเห็นพื้นที่ของกล่องนมใช่ไหมลูก ตอนนี้นักเรียนบอกได้ไหมว่าถ้าครูจะเอากล่องนมใส่ลงไปในลังกระดาษใส่ได้ไหมลูก ถ้านักเรียนรู้จักสเปซของกล่องนม สเปซของกล่องนมก็คือพื้นที่ว่างของกล่องนม สเปซของลังกระดาษก็คือพื้นที่ว่างของลังกระดาษ ตอนนี้นักเรียนเห็นสเปซของกล่องนมไหม เป็นที่ครูทำให้ดูคือ สเปซของกล่องนมก็คือพื้นที่ว่างของกล่องนม ครูจะเอากล่องนมเนี่ยใส่ลงไปในลังกระดาษ
บอกหนูก็ยัง
นักเรียนว่าใส่ได้ไหมลูก
สองไม่ใช่
เปิดไมค์ตอบใส่ได้ไหมครูจะเอากล่องนมใส่ลงไปในลังกระดาษใส่ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ใส่ได้เพราะอะไรเราถึงใส่ได้ลูก
ได้ครับ ได้ครับ
เพราะอะไรลูก
เพราะกล่องนมเล็กกว่ากล่องกระดาษค่ะ
เพราะสเปซของกล่องนมเล็กกว่าสเปซของกระดาษ สเปซก็คือพื้นที่ว่างที่วัตถุนั้นครอบครอง ถ้าเป็นสเปซของกล่องนมก็คือพื้นที่ของกล่องนม สเปซของลังกระดาษก็คือพื้นที่ที่ลังกระดาษครอบครอง และถ้าครูเปลี่ยนคำถามใหม่ลูก ครูจะเอาลังกระดาษมาใส่กล่องนม เอาลังกระดาษมาใส่กล่องนม ใส่ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะอะไรถึงไม่ได้ลูก
เพราะกล่องนมเล็กกว่ากล่อง
เพราะสเปซของกล่องนม มีพื้นที่น้อยกว่าสเปซของลังกระดาษ ใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมว่าสเปซคือพื้นที่ว่างที่วัตถุนั้นครอบครอง ตอนนี้วัตถุของเราคือลังกระดาษกับกล่องนม สเปซของวัตถุชิ้นใดก็มีขนาดเท่ากับวัตถุชิ้นนั้นอ้าวอีกหนึ่งตัวอย่างนะลูก คุณครูมีน้องแมว คุณครูมีน้องแมวหนึ่งตัว โอ้น้องแมวครู อย่าลืมปิดไมค์ลูก ใครไม่ได้ปิดไมค์เนาะ ครูมีน้องแมวหนึ่งตัวโอ้โหแมวตัวอ้วนเลย แต่ครูมี ซื้อบ้านมาให้น้องแมวหนึ่งหลัง ครูซื้อบ้านมาให้น้องแมวหนึ่งหลัง นักเรียนว่าแมวจะเข้าไปอยู่ในบ้านคุณครูได้ไหม ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรลูก
ไม่ได้ แมวตัวใหญ่กว่าบ้าน
เพราะว่าสเปซของแมวใช่ไหมคือพื้นที่ที่แมวมันครอบครองเนี่ยตัวอ้วนก็ครอบครองเท่ากับขนาดตัวแมวเลย เมื่อแมวมันตัวใหญ่สเปซพื้นที่ของมันก็ใหญ่ มันจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังน้อยของครูได้ไหมไม่ได้ แสดงว่านักเรียนเริ่มเข้าใจคำว่าสเปซแล้วก็หาความสัมพันธ์ของสเปซอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งได้ อ้าวต่อไปครูยกตัวอย่างต่อไป ครู นักเรียนก็ได้รองเท้านักเรียนของเรา รองเท้า จะเป็นรองเท้าไหมเนาะ มีรองเท้านะคะลูกครูเขียนว่ารองเท้ามันก็เป็นรองเท้าเนาะมีรองเท้า พื้นที่สเปซของรองเท้าก็คือพื้นที่ที่เราจะเอาเท้าใส่เข้าไปได้ใช่ไหมลูก ก็คือเป็นสเปซของรองเท้า แล้วทีนี้เท้าเราล่ะ เท้าเรา มาดูเท้าเรา พื้นที่สเปซของเท้าเราก็มีขนาดเท่ากับฝ่าเท้าของเราเลย ทีนี้นักเรียนลองเช็คว่าใกล้เปิดเทอมแล้วเนี่ยสเปซของเท้าเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมลูก ถ้าสเปซของเท้าเราเพิ่มขึ้นเรา
เพิ่มขึ้นครับ
แล้วเราจะใส่ไปในรองเท้าที่มีสเปซเท่าเดิมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่านักเรียนมีทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ
ไม่ได้
เริ่มได้แล้วทีนี้โจทย์ของครูในวันนี้จะอยู่ใน แบบฝึกหัด หน้าที่ จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่17กับ18จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่17กับ18อ้าวนักเรียนดูหน้าที่18ก่อนนะในแบบฝึกหัดนะลูก เล่มสีขาวนะแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะลูกหน้าที่18ได้ยังเจอหน้าเดียวกับคุณครูยังลูกเป็นรูปตารางช่อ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 งสี่เหลี่ยม เจอยังลูกใครเจอแล้วโชว์หน่อย เล่มขาวลูกเล่มแบบฝึกหัดนะเล่มแบบฝึกหัด แต่ฉันทัน <coughs> จิวไปนั่งได้เลย แน่
ดูแล้วครับคุณครู
เจอแล้วครับคุณครูอ้าวทีนี้คุณครูถามว่าสเปซของตารางสี่เหลี่ยมนี้มีทั้งหมดกี่ช่องเอาให้นับไปก่อนนะเดี๋ยวมาตอบนะ
36ครับ 36ค่ะ36ครับ
36 ครับ
36 ค่ะ
เพราะว่าช่องแรกมัน
36ค่ะ 36ครับ 36ครับ
ครับ
35 1 1 4 5 9 1 2 3 4
มา36ใช่ไหมคะลูกใครนับได้36มานับพร้อมคุณครู1 2 3 4 5 6มี6ช่องมีทั้งหมดกี่แถวแถวละ6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36เห็นไหมลูกมีสเปซอย่าลืมนะคำว่าสเปซ มีสเปซก็คือที่ว่างของช่องเนี่ยเท่ากับ36ช่อง ทีนี้คุณครูตั้งใจฟังดีๆนะครูจะให้งานแล้วนะลูก ครูมีเลโก้เปิดไปหน้า17หน้า17ลูกแบบฝึกหัดหน้า17ครูมีเลโก้ให้นักเรียน3รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งอ้าวนักเรียนวาดไปเลยนะอย่าเพิ่งลงสีนะลูกวาดไป มีเลโก้แบบนี้แนวตั้งแบบนี้นะลูกให้นักเรียนหนึ่งแถวจะมีอยู่4ช่องเห็นไหมคะ1 2 3 4 1แถวมี4ช่อง คุณครูมี ตัวต่อให้นักเรียน3ตัว ครูมีให้นักเรียน3ตัว ครูให้แบบที่หนึ่งเนี่ยครูให้เลโก้แบบที่หนึ่ง3ตัว ได้ยัง ใครที่เสร็จแล้วไปต่อในเลโก้แบบที่สองเลยครูให้ แบบที่สอง ครูให้แบบที่สองจะเป็นรูปลักษณะของตัว L มีแนวตั้ง3ช่อง แล้วก็มีเหมือนตัว L ครูให้เลโก้แบบตัว
มันไปดูเลยนะไหน
L 4ตัว ให้แบบตัว L 4ตัวนะลูก
ดีดีดีมันดีดี โยกไป
ต่อไปครูให้เลโก้แบบที่สาม แบบที่สามเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูให้แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย2ตัว ใครเสร็จแล้วลงสีได้เลยนะลูกแบบที่หนึ่งให้เป็นสีแดงนะ
อุ้ย
แบบตั้งๆเนี่ยให้เป็นสีแดงเท่านั้นนะลูกต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะลูก แบบที่สองตัว L ให้เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเท่านั้น
ครูครับผมไม่มีสีแดง
สีส้มก็ได้ลูกใครไม่มีสีแดงก็สีส้มลูก
เดี๋ยว
ส่วนแบบที่สามนะสีเหลืองนะลูกสีเหลือง แบบที่สามเป็นสีเหลืองนะ เอาทีนี้นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะลูก ตอนนี้เรามีเลโก้แบบที่หนึ่งกี่ตัวคะ คุณครูให้กี่ตัวแบบนี้แบบที่หนึ่ง3ตัว หนึ่งตัวเนี่ยมีสเปซกี่ช่อง
สาม
มันมีสเปซกี่ช่อง สี่ช่อง
ถูกต้องหนึ่งตัวมีสเปซเท่ากับ4ช่องเห็นไหมเห็นช่องไหมลูก1 2 3 4 1ตัวมีสเปซอยู่4ช่อง แล้วครูให้3ตัว แสดงว่ามันจะมีสเปซกี่ช่องลูก
สาม
ใครตอบได้ ครูให้แบบนี้ แบบที่1เนี่ย3ตัว1ตัวมีสเปซอยู่4ช่อง
12ช่อง
มันก็จะมีสเปซเท่ากับ12ช่อง มันจะกินพื้นที่ของสเปซไป12ช่อง ต่อไปแบบที่2ครูให้กี่ตัวแบบตัว L
4ตัว
4ตัว1ตัวมีสเปซกี่ช่อง
4ช่อง
1 2 3 4 1ตัวมีสเปซ4ช่อง
สี่ช่องครับ
มันก็จะกินพื้นที่ของสเปซไปกี่ช่องลูก
คูณเหรอ
12
คูณเหรอ
4ตัวจะกินพื้นที่ไปกี่ช่อง
16 ช่องครับ
ถ้าเราเอาไปวาง
12 ช่องครับ
16 4 4 10
เอ้ย
6ช่อง
6ต่อไปรูปแบบที่3ช่องคุณครู
ไม่ได้เขียนเลย
แบบที่3นะลูกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูให้กี่รูป
วิทย์มีแค่
ครูให้ไว้กี่รูปลูก สี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูให้ไว้กี่ตัว ครูให้ไว้กี่ตัวลูกแบบที่3อ่ะ
เป็นเคลื่อนให้ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นคอม
ครับ
มันก็คอม
5 ต่อ 6 ต่อ
ครูให้ไว้กี่ตัว
อะไรเนี่ย
ทีนี้ ตั้งใจฟังนะลูก เริ่มจะเป็นงานแล้วนะ แบบที่3เนี่ยคุณครูให้ไว้2ตัว1ตัวกินพื้นที่ช่องสเปซไป4ช่อง2ตัวก็กินพื้น
ครับ
แปดแปด
แม่หมานี่นะ
ช่อง
แม่หมานี่นะ
ทีนี้ตั้งใจฟังนะลูก เลโก้ทั้งหมดเนี่ย ตัวต่อทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราเอามาวางรวมกัน ถ้าเราเอามาวางรวมกัน
เดี๋ยวเราลูกกอมาตรงนี้เนี่ย
จะกินพื้นที่ทั้งหมดกี่ช่อง ตอบได้เปิดไมค์ ถ้าครูเอาเลโก้ทั้งหมดมาวางเรียงต่อกัน จะกินพื้นที่ทั้งหมดกี่ช่อง
36ช่องครับ
เก่งมากเท่ากับ36ช่อง แต่ว่า ครูเอาเลโก้ไปวางในตารางนี้ จะพอดีหรือไม่
18
พอดีไหมคะถ้าครูเอาเลโก้36ตัวนี้36ช่องนี้ไปวางในตารางหน้า18นักเรียนว่าเราจะวางได้พอดีไหมคะ
เข้า
พอดีไหมคะลูก
แบบฝึกหัดในดูแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์
พอดีครับ
พอดีแต่เราต้องทำไมลูก
เนี่ย
ฟังนะงานคุณครูก็คือ
นี่ก็แบบฝึกหัดใช่ไหม
ให้นักเรียนนำตัวต่อ จากหน้า17มา เติม ลงใน ตาราง หน้า18เข้าใจไหมคะลูก ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าครูนำแบบที่1มีอยู่ทั้งหมด3ตัวเอาไปวางยังไงก็ได้ แล้ววางแล้วทั้งหมดจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตารางนี้ ได้ไหมคะลูก เอาเลโก้มาทีละตัว เอาเลโก้มาทีละตัว แล้วเอาไปเติมลงในตาราง อย่าลืมว่าครูให้แบบละกี่ตัวกี่ตัวนะลูกดูตามโจทย์นะ
ไถโคน เซมไถโคน
ใส่ได้ไหมอย่าเพิ่งระบายสีนะลูกหนูต้องใช้ดินสอขีดก่อน44
เขาใส่เอว
นี่แต่เด็กๆเกิดกัน ลูก
ได้ไหมครูมีตัวอย่างถ้าใครคิดไม่ออก จำได้ไหมครูมีแบบสี่เหลี่ยมเนี่ย2ตัวใช่ป่ะครูมีแบบนี้2ตัว ครูมีแท่งสีแดง3แท่งแล้วครูก็มีตัว L 4ตัว
เดี๋ยวป้านะใช่ปะ
พอเราเอามาวางมันก็จะพอดีกับสเปซของช่องตาราง36จริงๆนักเรียนต้องลองวางเองแต่คุณครูเฉลยให้ นักเรียนอาจจะไม่วางเหมือนคุณครูก็ได้นะลูก
ครูครับต้องระบายสีอย่างครับ
ต้องระบายไหมถ้าไม่ระบายเราก็ไม่รู้สิ
พวกเรา
ต้องระบายลูก
ฮะ ระบายยังนะครับ
ต้องระบายลูก
ใช่ไหมครับไม่ต้อง ต้อง ระบายหรือไม่ระบายครับ
ระบายค่ะ
20
ระบายลูก
ระบายเลยใช่ไหมครับ
ครับลูกต้องระบาย เห็นไหมว่าเราสามารถเอาเลโก้ ที่ครูให้เมื่อกี้มาใส่ในตาราง ได้พอดี
เก็บเราไว้ก่อนทำเวลาก่อนช่วยสักคนนี้กูอาย
มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยเป็นไงล่ะ
ผู้ตะกอนนับกันสมัยได้ละ อุตะเกา เก็บเอาไว้ก่อนทำเวลาก่อนช่วยสักคน
เห็นไหมลูกแต่เวลานักเรียนระบายนักเรียน อ้าวตอนนี้ทุกคนหยุดเขียนก่อนแล้วตั้งใจฟังนะคุณครูจะสรุปแล้ว ตอนนี้เรากำลังหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของตัวต่อ เรากำลังหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของตัวต่อที่คุณครูให้ เรากำลังหาความสัมพันธ์ของสเปซของตัวต่อที่คุณครูให้ว่านักเรียนสามารถหาความสัมพันธ์แล้วนำมาเติมในตารางช่องว่าง ได้หรือไม่ จริงๆนักเรียนต้องเป็นคนเอามาใส่เองแต่คุณครูทำไมลูก ช่วยเอามาวางให้ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราวางได้พอดีไหมลูก วางได้พอดีไหมเอาตอบก่อนเร็ว วางได้พอดีไหมลูก
ไม่พอดี
ไม่พอดีครับ
ไม่พอดีหรอเนี่ยคุณครูเอามาวางแล้วพอดีไหม
พอดีค่ะ
เพราะว่า ตารางเนี่ยมันก็มี36ช่อง ตัวต่อเมื่อกี้ที่เรารวมกันเนี่ยก็มีพื้นที่เท่ากับ36ช่องแสดงว่าพอดีไหม
มาซื้อไม่ได้ไปไม่ทำดูก็แบบ ลองสินะ
แสดงว่ามันจะต้องวางแล้วพอดี
อย่าปิดดิเดี๋ยวมันแห้งกันมาแล้วโอ้ทีแล้ว
เฉลยนะ ใครมัวแต่เขียนเล่นหน้าจอเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องนะลูกนะ
หน้าที่ไหนครับ
ระบายเลยใช่ไหมครับ ระบายเลยใช่ไหมครับ
ครับระบายได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูเข้าอบรมตอน9 โมงแล้ว มีงานแค่นี้ลูกหน้า18แล้วก็หน้า19เดี๋ยวท้ายภาคคุณครูจะอัดวิดีโอ
18 หน้า19 เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นนะ
แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เพื่อให้เพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนแล้วก็ให้นักเรียน ที่ทำไม่ทันได้ดูวิดีโอย้อนหลังด้วยนะคะ หรือใครจะถ่ายภาพเฉลยของครูไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวทำต่อให้เสร็จนะคะลูก
ครูคะทำเหมือนครูได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ทำเหมือน
ทำไม่เหมือนครูได้
ได้ค่ะ เหมือนครูได้ค่ะหรือใครจะไม่เหมือนครูก็ได้ แต่มันจะใส่ลงไปได้พอดีลูก สำหรับวันนี้ลูกเดี๋ยวคุณครูเข้าอบรมก่อนนะนักเรียนก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะคะลูก โอเคไหมคะ ห้อง5ยังไม่เจอกันเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลย
เหมือนวิทยาศาสตร์
คุณครูครับ
นะ
คุณครูครับ
ครับนักเรียนไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวท้ายคาบเนี่ยครูส่งคลิปวิดีโอชั่วโมงนี้
ไม่ปี
ให้นะคะลูก ท้ายคาบเนี่ยเดี๋ยวคุณครูส่งคลิปวิดีโอให้ด้วย เพราะฉะนั้น
หน้า 18กับหน้า9
เสียง
ตอนนี้เปิดกล้องมาเร็วเปิดกล้องเร็ว
น่าจะเป็นเล่มเดียว
โกโก้ครับ
ใครไม่ได้เปิดกล้อง เปิดกล้องก่อนเร็ว ใครไม่ได้เปิดกล้อง เปิดกล้องก่อนเร็ว ปุ้ย
ครับ
ปุ้ย มาเป็นประโยชน์ถ่ายภาพให้พี่ก่อนเร็ว ยิ้มก่อนเร็ว ใครยังไม่ได้เปิดกล้อง ยิ้ม
ครูครับบอกว่ายังในแบบฝึกหัดนะ
ใครยังไม่ได้เปิดกล้องลูก
ถ้ากินพวกนี้ลบหมด
ยังไม่ให้บอกคุณครู
จะลบหมด
ก่อนจะเห็น
ถ่ายที่กันแกถ่ายที่แก
ครับ หยุด
อ๋อเห็นแล้ว
ถ่ายในนี้ก่อนแม่เดี๋ยวออกกันนะ
ครับ
ทำหน้า19ด้วย
ครู
อ้าว อุ้ยเร็วพี่เลยนะ
ทำหน้า 19ถามดิ
ใครยังไม่ได้เปิดกล้องลูกแก้ววรายุทธเบส
เออถามดิ ถามดิ
ที่ถ่ายแบบนี้
เขาไม่เขาได้ยินไหมเนี่ยถามดิ
เปิดกล้องเร็ว พอแล้ว
มันครู
เอามาแล้วใครยังไม่เปิดกล้องพร้อมมัน
ออกแล้วนะครับ
หนึ่งสอง ครบนะลูกมีสองหน้านะหน้า17กับหน้า10
คุณครูครับ
หน้า17กับหน้า18นะคะลูกเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจดูวิดีโอย้อนหลังได้ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเข้าประชุมก่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวคุณครูอัดคลิปแล้วส่งให้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย
คุณครูครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ฝึก
ครูครับสวัสดีครับ